สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปปล่อยหมูกันนะคะ อันนี้หมูหนึ่งคู่นะคะ อันนี้เป็นของพี่แอลนะคะ หมูหนึ่งคู่ เดี๋ยวมาดูตาชาติจับนะคะ ของคุณเจษดาหนึ่งตัวแล้วก็ของ อ่าพี่พัดกับพี่วรรณภานะคะ อ่าเข้ากรงเรียบร้อยแล้ว
เอาบอกไปยังปะนี่ เอาไป เอาไปสิ
อืม อ้าวเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวหาเชือกนะคะ หมูนี้จะเป็นของคุณเจษดาหนึ่งตัว แล้วก็คงเป็นของพี่พัดกับพี่วรรณภาหนึ่งตัวนะคะ สาธุสาธุนะคะ วันนี้โอดีใจมากๆเลยเดี๋ยวค่อยหาเชือกมัดอีกเฮ้ย มันสิหลุด ให้ตาชาติทำกรงก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นของพี่แอวนะคะหนึ่งคู่ หมูของพี่แอวนะคะหนึ่งคู่ดูสิคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ อ่ามาแล้วนะคะ หมูคุณเจษดาแล้วก็หมูของพี่พัดนะคะ กับพี่วรรณภา อ่ะเรามาดูหมูของพี่แป๊ดนะคะ หมูของพี่แป๊ดนี่จะตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ อ่าอนุโมทนาบุญกับพี่แป๊ดด้วยนะคะ หมูตัวใหญ่มากๆเลยอืมต้องใส่กรงใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้ อืม พญาชาติที่ขึ้นจับหมู
อืม นี่เนี่ย นี่เอามา นี่เข้าไป โอ้นี่เนาะ
เรียบร้อยนะคะ หมูใหญ่เราเข้ากรงแล้ว
ไปไป
อืม เดี๋ยวค่อยไปหาเชือกมัดอีกทีหนึ่งนะคะ
ให้ยกไว้กันเนี่ย
อ่าตาชาติยกมาแล้ว
ยกไปขึ้นได้นี่
มายกไปขึ้น
โอ้น่ะ
อืด โอ้
ตั้งก่อนยกขึ้นตั้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยววางอันนี้ก่อน โอ้ยกไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอวางก่อนนะคะแป๊บนึง โอ้โห หมูตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ
เอาหามไปซะก่อน
อ่า มาเดี๋ยวจะหาหมูก่อนนะ อ่าตอนนี้นะคะ ตาชาติก็ยกหมูไปอย่างละคู่แล้วนะคะ คู่หนึ่งของพี่แอ๋วนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งคือของคุณเจษดานะคะ แล้วก็อ่าอีกหนึ่งตัวก็คือของพี่วรรณภาแล้วก็พี่พัฒนะคะ สาธุสาธุค่ะขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ตอนนี้ตาชาตินะคะ ขยันขันแข็งมากๆเลยนะคะ ดูสิคะโอ้โหอนุโมทนาบุญกับตาชาติด้วยนะคะขอให้ตาชาติมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะคะ มาเดินทางกันนะคะ พี่น้องคะอ่ามา ทุกคนก็อิ่มอกอิ่มบุญนะคะ ใส่บาตรหยาดน้ำแล้วนะคะเมื่อเช้านี้โอ้โหทำบุญทำกุศลกัน โอ้โหดูสิคะ
ขี่รถแล้วอืม
ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยนะ พวกหมูพวกนี้เนาะเรียบร้อยเดินทางกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อปลากันนะคะ หมูสี่สี่ตัวแล้วก็อีกห้าตัวอ่ะดูหมูของพี่แป๊ดนะคะ อันนี้จะเป็นหมูของพี่แป๊ดนะคะ ตัวใหญ่เลยนะคะ เราจะปล่อยเข้าไปในป่านะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ของพี่แป๊ดนี่จะเป็นหมูใหญ่นะคะ เป็นหมูใหญ่นะคะ หมูหมูตัวเมียนะคะ ของพี่แป๊ดเราจะปล่อยเข้าไปในป่าเนาะอ่า เป็นหมูแบบว่าผสมพันธุ์เนี่ยก็ผสมพันธุ์ได้แล้วนะคะ เนี่ยเป็นหมูเต็มเป็นหมูสาวนะคะ อ่า ชื่อนางลักกี้นะคะ หมูตัวนี้ชื่อว่านางลักกี้นะคะ นางลักกี้จะพร้อมสู่เข้าป่าแล้ววันนี้นะคะ นี่ตัวเมียนะคะ อ่านางลักกี้จะเข้าป่าแล้ววันนี้อนุโมทนาบุญกับพี่แป๊ดด้วยนะคะ อ่าจะไปสู่โลกอิสระแล้วนะคะ หมูป่าจะเข้าสู่ป่าแล้วนะคะ อ่าไปหาอยู่หากินนะคะ ในป่าในเขาไม่ถูกฆ่านะคะ สาธุเด้อขอให้พวกเจ้าทั้งหลายเด้อมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนอะอายุมั่นขวัญยืนเนาะ อ่าขอให้มีแต่ความสุขเด้อแล้วก็อ่าไปอยู่ในป่าแล้วนะขอให้มีความสุข แล้วก็ขอพรนี้นะกลับคืนมาหาเจ้าของคนที่ปล่อยด้วยเด้อสาธุสาธุ อ่าขอให้พี่แป๊ดมีความสุขอ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บได้จน แล้วก็คุณเจษดา แล้วก็พี่พัฒน์พี่วรรณภาแล้วก็พี่แอ๋วด้วยนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกกดให้กับ Japlesaiha ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง Japlesaiha และอีกหนึ่งช่องเจเปิ้ลตาชาติด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะ จะไปซื้อปลานะคะ ส่วนน้ำเราเอาขึ้นในรถแล้วนะคะ น้ำนะคะสิบกว่าแพ็คเราขึ้นในรถแล้วนะคะ น้ำสิบห้าแพ็คเอาขึ้นในรถแล้วนะคะ
เอาเอา บ่บ่
เราเอาน้ำขึ้นในรถแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมู อ่า ต่อไปเราจะเดินทางไปดูปลานะคะ ไปซื้อปลาแล้วก็ไปเอาหัวอาหารกับลำนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ เดินทางกันค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอู้ดีใจจังเลยดูหมูจะได้เข้าป่า